งิ้ว
เจ้าได้หยัง
หมอลำ
โอ้หมอลำ ไป ดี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 
เอาหมาเติ้งกันบ่นั่น
ห้วย
งิ้ว
งิ้วงิ้วคนมาแล้ว
งิ้วมาหมดแล้
โอ้ยมาแล้วหวัดดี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 
เล่งเลยไรบ่
เอาเลยเรียนเลยเพื่อบ่การเสียเวลา
มาหอกแหลงแรงเลย
เอาเลย ยาวเลย
เทียงมีมี เทียงมีแต่เทียงมีมี เทียงไม่มี เทียงมีแต่เทียงมีมี
เอาเจ้านี่คือว่าเขียงไม่หิวซั่น
สวัสดีสวัสดีพวกเรางิ้วสาวคณะปิ้งหีเสียงงา วันนี้ดีใจมาเล่งให้พี่น้องบัวใหญ่ลู วันนี้จะเสนองิ้วในท้องเรื่องเป่าบุ้งกิ้งเอาเปิกสางไทยโฟ
งานไหนกับงานนั้นมือไหนกับมือนั้นพากูหลงกระทาง
ว่าเตยยักษ์
จะมาจมดีแม่มัน
ว่าจมแม่มึงจังไหน กูบอกว่าให้พากูมาบ้านป้าตองบ้านป้าตองนะว่ามึงพากูเจิดไปจากก็บ้านเสมาใหญ่พุ่น มึงไปหาพ่อมึงติ
กูไปรอเบิ่งทางรถไฟ
มึงไม่เคยเห็นติรถไฟเสียอย่างมึงไปเสียไปเสียกี่พีเอส กี่พีเอสพ่อมึงติ ถ้ากูตั้งไปสารากลางบ้านมันจะพากูไปสาราพักศพ
โอ้ยมันก็ไปตามหนามึงหั่นละ
หน้าแม่มันจะได้มาหอดมองแล้วกูหิวกาแฟบางอย่างไงกูลงรถกูรูใส่แล้วกูว่าไม่ร้านกาแฟบัดเดี๋ยวเข้าไปมันห้องจุยยุ่งข้างห้านนี่แมว
ง่วงซุยมึงไปนอนเฝ้าไอ้เพื่อนเลยไป
นอนเฝ้าแล้วกูว่าไม่ร้านกาแฟกูแล้วสิจกเงินไปซื้อกาแฟเนาะ โพดโพดสบายมาลำ
พ่อเจ้าภาพ
ไม่หยังไม่หยังนิ้วไม่หยังไม่หยังเป็นหยังละ
งิ้วกำลังสิเล่นละครลิงมาแต่ใส่อ่ะ
โอ้ยละครลิงแม่มกี่ไรหมอล
หมอลำหมอลำ
หมอลำจังไร
มึงมาแหกตาเบิ่งตี ละครเรื่องบ้านพ่อมึงตี ล่ำเขื่อนยาสมัครเถียงกูตั้งหน้าตั้งตาล่ำเว้ย
เชียงมีมี
โอ้ยพ่อแม่เอ้
แต่เชียงมีมี
โอ้ย
เชียงมี
เอ้า
เชียงมี
แล้วมึงสิไปกินกุนเชียงกับผัดหมีโพดแม่มึงทางไหน หมอลำนี่แม่เขาสิลำมึงสิมายิงยังยิงยังยิงยังอยู่อย่างอยู่นี่
งิ้วกะสิเลน
เลนกระจังเลนอันพ่อผู้ใหญ่คอยถามเนี่ย
ไม่หยังไม่หยัง
บ้านใดเผาอยู่กับหมอลำมาใส่กันเนี่ยคอยถามเนี่ยบัดเหนียว
มันเป็นจังซีดอกพอเนี่ยมักงิ้วแต่ว่าส่วนแม่เนี่ยมักหมอลำ
เอามักเป็นอย่างคือบอกไว้คนละมือเอามายองใส่กันมือเดี๋ยวมันก็สมัครกันใกล้นั่นตัว เจ้าเป็นบ้าติ
เอาแบ่งกันเหรียญก็ได้ดอกละ
หมอลังหมอลัง
แม่นหยัง
เล็งพ้องกันเลยบ่ยากพี่น้องมีตาสองหน่วยตาหนึ่งกระเบื้องงิ้วตาหนึ่งกระเบื้องหมอลำ
โอ้ย
จังบักสังบ่บัดนี้ สัวบ้างแล้วตาเขาจะบ่สีเขาไปคนละทางหมดติ มึงเป็นบ้าติ
ก็แล้วแต่เพิง
ให้หมอลำล่ำก่อนหมอลำนี่เขาจ้างไว้ถ้าปีกายพุ่นซาดนิ้วเขาจ้างหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่ตัว
เออบอกมันไป
อ้าวงิ้วมาหอดกองงิ้วก็ต้องเล็งกองล่ะ
มาหอดก้อนก็สร้างแต่ว่าเขาจ้างที่รุ่น
อ้าวเดี๋ยวนี้เจ้านายแห่งมาสนับสนุนนี่มาจับตาเบิงแมวมอง
แมวมองกูกับมาจับตาเบิ่งก็คือกันมึงเห็นบ่นี่ปุ๋ยตากระต่ายนี่กำลังจะมาเป็นสปอนเซอร์ของหมอลำ
ไอ้ปูตากระต่ายใส่ลีใส่ลี
ก็ใส่ดีกูตัวแถวบัวใหญ่เขาใส่เบิดบานเบิดเมียงใส่สุเฮียสุซัน
เออ
ปุ๋ยตากระต่ายนี่ว่านใส่เข่ากอใหญ่เม็ดดี
เออ
ว่านใส่หีนอนเก่าอยู่เบิดขึ้น
เอาคือได้เก่าวะ
มันขั้นบักสันดาน
ของ
มึงก็ไปว่านใส่หีแม่มึงเบิง
แน่
เย็ดแม่มึงนี่
บักกูบ้างใส่หีกูหมอยคือเต็มงามดากว่ะ เอาจังซี่งิ้วก็มีผู้สนับสนุนคือกัน
แม่นหยัง
ยาเสียงพิวอิว
เสียงพิวอิว
ถูกต้อง
กะล่าลูกอมซื่อ
ลูกอมพอมึงตียามอง มานั่งสักกักต้อยใส่แล้วใส่ดี
อ๋อ
เข้าใจบ่
ให้หมอลำล่ำก่อนเขาจ้างมาแต่ปีกายนี่เอาจังไหนพ่อผู้ใหญ่บอกมา
เอาจังสีละให้หมอลำล่ำก่อนงิ้วจังคอยเรียนที่หลังให้เขาล่ำตัวเบียงซะก่อนนั่งทานั่ง
ไปนั่งทาอยู่พุ่น
ไปนั่งทาซะก่อน
ไอ้แม่
เอาเลยหมอลำ
ไอ้เจนไอ้แม่ไอ้นี่ไอ้แม่ไปนั่งทาเรียนไป
ล่ำเป้าล่ำกูสูนในนิ้วได้ไหมกูสูนในผัวตื้อมีได้บ่นี่
ไม่จะมาผ่านหอดผัวบัดนี้ โอ้ยพ่อแม่เอ้ย
พ่อกับแม่มึงตายแต่มึงจะเอินไปหาพ่อหาแม่อยู่หัน
โอ้ยพามึงแม่กูว่าท่านได้ตายกูลาม
ล่ำมึงก็ล่ำเป็นเขี้ยของน้องไปเดี๋ยวมึงไปเอินหาพ่อหาแม่หาสมมาอย่าง
โอ้ยเกิดมาทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมกคันบ่กินหมกมันปากบ่ดำพ่อปาก
โอ้ยคือว่าไปกินขี่แทนหมาขี่เฮียนแน่ เกิดเป็นไส้แท้ๆตายแท้บักหาต่ำ
อีภาคนี่จะได้บอกกูไปกินฉี่มันโอ้ยชีวิตแสนชอกช้ำเกิดมากำดำปานกา
ตั้งแต่หมาก็ยังไข้กลัวมึงตั้งหลายเท่า
โอ้ย้
โอ ย
ยามเมื่อไหร่สิเข่าไปน้อมาลำนี่ งิ้วอยากเล่นแล้วคุณพี่เข้าไปสามือนี้งิ้วนี่กสิลา
มันเป็นจังไดมันคือห่าวคือหันก็บ้านก็เมี่ยงเขาแท้
คือเลงโดง
ในยินบอกบ่หูนั่นให้นั่งถ่าอยู่เห็นฮอดย่ำเด็กเขาเสิร์มาเล่นให้เขารับให้มันแล้วสักก่อน
เออ
เข้าใจปะ เย็กแม่มึงนี่ ล่ำ
กูย่านได้เตะงิ้วไปยัดหมอนอยู่เด้อบัดนี้นะ โอ้ยชีวิตแสนชอกช้ำเกิดมากำดำปานกา
ตั้งแต่หมาก็ยังไข่กลัวมึงตั้งหลายเท่า
หยุดยาสิมาหาเว้าแนวบอดีซาดสัว
ไผได้มึงเป็นผัวบักโตดำขี่หลีบ่มีขี่สิกีกิน
บ้ากูที่โจกกกลิ้นอีหานี่สาบอ
มึงเก่งจริงอย่ารีล่อเฝ้ามาจกเดียวนี้
มาลังปีกลางแล้ว
อยู่ดีๆบ่เป็นบ่ล่อคิวมึงก่อนอีหา
เรื่องนี้หยังกูสิถามายังห้องดีกว่ามึง
บ้า กูคือศูนย์ตึงๆค่ะอีหาสาวบ่หือ
มึงอยากตาย
ว่าแล้วว่าแล้วมึงจะมาหลอกกับเมียกูบ่เนี่ย
มันเป็นจังได มันเป็นจังได ฮะ
ขอโทษ
นายยิ่งบ่หัว
อะไรยิ่งอยู่
นอนตายอยู่หันหอดย่ำเนี่ยเขาสิพุกขึ้นมาเล่น เข้าใจปะ เย็กแม่มันนี่
อะไร นี่แม่
มึงอยากตายข้ามือหรือตีนกะร้องได้
อีจังไรอีผีบ้า
โอ้ยบักหน้าหมาบักซาดสัว
เป็นยังไงก็เป็นตัวกูที่ขายอีนี่อีผีบ้าอีหาต่ำ แท้ที่ที่ไปเสียงกับอยู่มึงไปล่ำดาผัวอยู่กักกักอยู่ มึงเป็นเมียกูดิบ่เป็นแม่กูดิ นับจากมื้อนี้เป็นต้นไปมึงกับกูบ่เป็นผัวกับเมียกันแค่เพื่อนเว้ยแค่เพื่อนอีหามึงล่ำเองผู้เดียวเลย
งานบ่ทันแล้วอยู่จะมา
แล้วงานบ่เนาะ เอ้าเอ้า เอ้า บ่ทันตายบ่ทันตายมีชีวิตอยู่
หมอลำ ลำเรื่องก้องเขาน้อยขาแม่เด้อ ก้องเขาน้อยขาแม่แม่มัก
อีหยังก่อ
ให้ลำก้องเขาน้อยขาแม่แม่มัก
ก้องเขาน้อยขาแม่จังได้แม่เจ้าภาพก้องเขาน้อยขาแม่มันต้องเป็นหมอลำหมู่มันต้องมีหลายผู้หลายคนมาคอยสิเป็นเรื่องเป็นเล่าได้ไอ้นี่ฉันผู้เดียวไม่สิล่ำไปได้จังไดล่ำซิ่งก็ได้ล่ำรองก็ได้ได้ผู้เดียวล่ำผู้เดียวเอาบ่
บ่ได้ขั้นบ่ขาแม่บ่จ้าง มักตอนขาแม่
ต้องเอาขาแม่
เออ
เอาคนผู้เดียวสิล่ำหาโตบุญตี
แล้วเจ้าสิมีความสามารถ
เอาเฮ็ดจังไดบัดผัวกันหนีแล้ว แล้วบ่น้องานบัด ได้ตัวซอยแล้ว เอ้าเอ้างิ้ว งิ้วลุกได้เวลาเรียนแล้วลุก
<laughs> เบิกสางไทยโฟ
ลุกขึ้น เอ้า
เนี่ย
เอ้าอย่าเฝ้าอย่าสะเฝ้าเปิดสารเปิดเมมใดๆทั้งสิ้น มาล่ำเป็นหมูแน่ มารวมรับใส่กันเลยงิ้วกับหมอลำมาล่ำใส่กันล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่านี่มา
<laughs> งิ้วก็อยู่ส่วนงิ้วหมอลำก็อยู่ส่วนหมอลำ
ก็หูจากอยู่ว่าคนอยู่คนละส่วนแต่ตอนนี้มาร่วมกันซะมาล่ำเป็นในค่าจ้างเสียงิ้วไปเบิดเลยมา
ฮะ
เจ้าภาพอยากฟังกองเขาน้อยขาแม่เงินค่าจ้างเสียงิ้วไปเบิด
โอเคโอเคโอเค
เอาเลยล่ะเอาเลย
เอาปะ
ฮ่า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 
ให้งานพอมันแล้วเอา
โอเคเอาจ้างสันเอาอีนั่นมาเป็นคุ้ยแน่นั่น
ว่า
นั่นเอาอีนั่นมาเป็นคุ้ยแน่นั่นไม่ค่อยจะสมบทบาท บักท่องไปไถหน้าต้องมีคุ้ย
โอ้ จากทั้งเป่าสิกลายเป็นคุ้ย เอาเงินกองเอาเงินกอง
มา
อ๋อเอิงเอิงเต็งหิวบ่ได้เอิงหมอลำ <laughs> โอ้เอิงบกสุคงหมอลำกันไร มามามาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป๋านึกบ้างเอบีค่ะ
ขอบคุณป่านึกบ้านเอบีเพิ่งจะเห็นหน้าเห็นตาเพิ่งจะฟื้นเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หาก
มาอีกค่ะ
ขอบคุณพี่ปาโอ้โหมาไกลเลย เพื่อผู้ชายเราทำได้
ขอบคุณพี่ปาค่ะ
<laughs> นี่ละทุก
ขอบคุณมุดนางตาเหลี่ยมยำยำยิ้มยิ้มบ้องเงินใหม่หมอลำ
ว่าทางเลิกว่าทางเลิก
เหรอ
เอาเจ้าไหนสิแรงน้ำกันเลยติ
เออเหรียญน้ำกันเลยเอาอีนั่นมาเป็นคุ้ยเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวแม่ เอ๊ะเอ๊ะ มา เออเออไปเออ อุ้ย กล้วยแดง
มีคุ้ยบัวใหญ่ จังบ่คือแล้วบัดนี้ป้าดหีคุ้ยบ้านป้าตอง
หมอลำหมอลำ
จ้า
ขาแม่เด้อ
จ้าขากสิขานี่ละหอดย่ำขากสิขานี่ละคุณแม่ใจเย็นๆนะคะเด้อ
ค่ะ
จ้า
ขาแม่คันบ่ขาแม่บ่จ้าง
จ้า คือแล้วบัดนี้เข้าเรื่องเข้าแล้วข้าพเจ้าเองคือมีน้ำแล้วว่าบักทองณเวลานี้บักทองมาไถหน้าถ่ายแม่มาส่งเขาสวยเพชรง่ายขี่ตะเวนอยู่ทั้งหัวแล้วอีแม่พระท่านได้มาส่งเขามาสั่งเวียกสั่งงานนี่อย่าง มันสั่งฮะ
หมอลำ ขาแม่เด้อ
จ้าขากสิขานี่แหละจ้าคุณแม่จ้า
อย่าลืมขาแม่
ใจเย็นๆค่ะหอดย้ำขากสิขานี่ล่ะบ้า
<laughs> กูเจอตัวมึงเลยอีโตดี บ้างเฮี้ยงเสียงกระดอลี่สอกกะมีเป็นหยังมึงจังบ่สีไปสีหยังอยู่ในห้องน้ำปั๊มคงพี่ขางฮะ กูสอจากใจมึงบ่เห็นใจซุ่มนางถาเข้าห้องน้ำแล้วบอก
อย่าจะเฝ้าอีงิ้วอีงิ้วอีผีจกหน้ามึง
ฮะ
เดี๋ยวนี้กูไม่ได้ว่าให้มึงไปหาสีอยู่ในห้องน้ำพิการในปั๊มน้ำมัน กล้วยมึงเป็นแม่นี่แหมแสดงเป็นแม่นี่แหมพายกองเขามาส่งลูก
ฮะ
ลูกไถหน้าลูกหิวเขา
ฮะ
บัดนี้ลูกก็เลยสูญให้แม่ ลูกก็เลยขาแม่อึกตายจกรับเงินเมียบ้านเข้าใจบ่
ฮะ สิสวดตากองเขาหน่อยว่าบ่ได้ซ้อมมา
บ่ได้ซ้อมกับฟังไปเรื่อยฟังแต่ว่าบอกได้เพียงให้ยางงอกๆไพ่กองเข่ามานี่แม่
กองเขาว่าก็บ่ได้ถือมา เลี้ยงเลี้ยงนี่แหละว่าซ้อมเลี้ยงนี่มาปิ้งหีเสียงซ้อมเลี้ยงนี่มาเนี่ยแม่นางเหยปี ข้าตามหาเจอแล้วเจ้าต้องตายด้วยนะมือของข้า
หยุด แล้วมึงสิไปปิ้งหีเสียงไอ้โคตรพ่อโคตรแม่มึงกินอยู่ทางไหนวันทอน
หมอลำหมอลำ
หืม
ขาแม่นะ
โอ้ยหมอลำคือจังซี่
ฆ่าแม่ไปบัดนี้
เขา
ฆ่าแม่ไปบัดนี้
แม่มันมีจัดเลยบาด
มีดไป มันว่าแม่นแม่บักท้องได้แม่เจ้าภาพได้บัดนี้
จังซี่ละ พอมากจังซี่ละละขาแม่ขาแม่ขายมันตายรถ
เอา
พออยากให้มันตายตาโดนเราอีเท่าเนี่ย
ว่าอยู่นี่เจ้าอยากให้เมียเจ้าตายที่มาถอน
พอสิเดียวเมียไหม
ตายเลยแล้วนั่น
ตายแล้วมาเปลวเงินน้ำพอ
เอาเงินหยัง
เอาค่าจ้างพอสิให้เลย
เอามาสิได้ไว้ว่าแต่พ่อเจ้าภาพ
บ่ต้องเอียงมากมายไป
ได้เลยตี
ได้เลย200,000ไหม
อีควายลุกขึ้นไปเอาเงินเร็วๆมา
โอ้ยอย่าเฝ้าไป มันถูกจักจะบอก แหม เฮ้ยแหม เฮ้ย
เขาไปเล่นไพ่ติ
โอ้เหลียงไผ่แม่มึงบ่รักเงื้องรักเงื้อง ตายสงใจขาแม่ตาย เอาเงื้องไงให้ก็เอาเงื้องมาวะ
เอา ไม่อย่างคือนอนตายอยู่นี่ปะเนี่ย อันมูขึ้นไปแล้ว เอ้า ตื่นแม่ตื่นตื่นหมอลำสิเรียนต่อตื่นตื่นเรียนต่อแล้วมุขอยสิเรียนต่อ
ขาแม่เลยขาแม่
ฮะ โอ้ยสิมาขาแม่ยังอีก เขาไปเบิดแล้ว
ฮะ
เขาไปเบิดแล้ว
ว่า
สิมาขาแม่ยังอีกเขาไปเบิดแล้วมูเจ้าน่ะฟ้าวไป
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆครับทีมงานดาวตลกหมอลำใจเกินร้อย หากเขาบอกคำใจได้เหมาะสมคนว่าเหมาะสมครับสิมีลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยกับประธานอภัยพี่น้องแฟนเพลงที่ว่าเป็นสีสัน